ต่อกันที่มูลนิธิเป็นหนึ่งเข้ายื่นหนังสือที่กระทรวงศึกษาธิการเรียกร้องให้ยกเลิกกิจกรรมทัศนศึกษาค่ะ นายแทนคุณจิตอิสระหรืออี้แทนคุณ อดีตสสกรุงเทพมหานคร อดีตเลขานุการคณะทำงานทางการเมืองของประธานสภาผู้แทนราษฎรไทย พร้อมด้วยนางชลิดาพละมาศหรือต้นอ้อ ประธานมูลนิธิเป็นหนึ่ง เข้ายื่นหนังสือต่อพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ คณะทำงานที่ปรึกษา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในฐานะโฆษกกระทรวงศึกษาธิการ เป็นตัวแทนรับมอบหนังสือ ซึ่งเนื้อหาสาระในหนังสือจะเป็นเรื่องขอให้พิจารณายกเลิกการจัดทัศนศึกษาของเด็กเล็ก และกำหนดมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดขึ้น จึงอยากให้กระทรวงศึกษาธิการทบทวนการจัดกิจกรรมทัศนศึกษาให้แก่เด็กเล็ก หากเป็นไปได้อยากให้รอบคอบและระมัดระวังมากที่สุด เพราะเรายังไม่มีการฝึกฝนทักษะการเอาชีวิตรอดให้แก่เด็กเล็กเหมือนในต่างประเทศ รวมถึงอยากให้มีสัญลักษณ์หรือไฟแจ้งเตือน ติดรถในการทำกิจกรรมของนักเรียนด้วย เพื่อแจ้งเตือนให้ผู้ใช้รถใช้ถนนทราบว่าเป็นรถโดยสารของเด็กนักเรียน อีกทั้งจะต้องมีรถนำขบวนในการไปทัศนศึกษาของนักเรียน พร้อมทบทวนการนำเด็กไปทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้อื่นที่ไม่ไกลจากสถานศึกษาของตัวเองค่ะ